สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์วันนี้พบกับครูดาในเรื่องของเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัย ในสมัยสุโขทัยนะคะจะมีการประกอบอาชีพที่สำคัญด้วยกันทั้งหมดสามอาชีพอันได้แก่อาชีพเกษตรกรรม อาชีพหัตถกรรมและอาชีพค้าขายค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ของอาณาจักรสุโขทัยนะคะจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมอันได้แก่การทำนา การทำสวน การทำไร่นะคะเนื่องจากว่าลักษณะภูมิประเทศของอาณาจักรสุโขทัยนั้นเป็นแบบที่ราบเชิงเขา มีแม่น้ำสำคัญนะคะไหลผ่านทั้งหมดสามสายด้วยกัน อันได้แก่แม่น้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน จึงทำให้เหมาะแก่การทำการเกษตรค่ะ พืชที่ปลูกมากที่สุดนะคะก็คือข้าวนั่นเองนะคะ ส่วนพืชชนิดอื่นๆที่นิยมปลูกก็ได้แก่ มะม่วง มะพร้าว ขนุน เป็นต้นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการทำการเกษตรก็คือน้ำนะคะ ในสมัยสุโขทัยจึงมีการสร้างระบบชลประทานขึ้นมา ซึ่งอันได้แก่การสร้างสรีดพงษ์สรีดพงษ์ก็คือเขื่อนนะคะที่สำหรับกักเก็บน้ำให้ประชาชนได้ใช้ และอีกหนึ่งสิ่งก็คือเราเรียกว่าตระพัง ตระพังนะคะหมายถึงบ่อน้ำซึ่งในสมัยสุโขทัยนั้นประชาชนมีการขุดตระพังจำนวนมากค่ะ และอาชีพที่สองนะคะคืออาชีพหัตถกรรม หัตถกรรมหมายถึงอะไร หัตถกรรมหมายถึงงานที่ทำด้วยมือหรือเรียกว่างานฝีมือในสมัยสุโขทัยมีงานหัตถกรรมที่สำคัญก็คือเครื่องปั้นดินเผาที่มีการเรียนรู้วิธีการทำกระบวนการทำจากช่างชาวจีนและมีการนำมาพัฒนาจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตนเองที่เรียกว่าเครื่องสังคโลกซึ่งเครื่องสังคโลกนี้นะคะกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของอาณาจักรสุโขทัยอีกด้วยค่ะ และภาพที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นะคะเราเรียกว่าเตาทุเรียงค่ะซึ่งเตาทุเรียงนะคะมีไว้สำหรับการเผาเครื่องสังคโลกนะคะในสมัยสุโขทัยค่ะปัจจุบันนี้นะคะซากปรักหักพังของเตาทุเรียงนั้นยังคงหลงเหลือให้เรานั้นได้ศึกษาหาความรู้ค่ะ และอาชีพสุดท้ายนะคะของคนชาวสุโขทัยก็คืออาชีพค้าขายในยุคของสุโขทัยนั้นเป็นการค้าขายแบบเสรีไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่านซึ่งในยุคนั้นจะเรียกว่าจังกอบหรือจะกอบนั่นเองสินค้าต่างๆของประชาชนนะคะจะถูกนำมาขายในตลาดซึ่งในยุคนั้นจะเรียกว่าตลาดประสานส่วนเงินนะคะที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันเรียกว่าเงินพดด้วงค่ะ การค้าในสมัยสุโขทัยนะคะจะถูกแบ่งออกเป็นสองระบบด้วยกันนั่นก็คือการค้าภายในและการค้าภายนอก เรามารู้จักการค้าภายในกันนะคะ การค้าภายในก็คือการค้าภายในราชอาณาจักรของสุโขทัยนั่นเอง ประชาชนในอาณาจักรสุโขทัยมีเสรีภาพในการค้าขาย ดังข้อความบนหลักศิลาจารึกที่ว่าใครใคร่ค้าช้างค้า ใครไข้ค้าม้าค้า ใครจักไข้ค้าเงินค้าทองค้านะคะ แสดงให้เห็นว่าคนในสมัยสุโขทัยนั้นมีอิสระในการค้าขาย สินค้าที่ค้าขายในประเทศนะคะ ได้แก่ของป่า แร่โลหะ ช้าง ม้า รวมไปถึงเครื่องสังคโลกค่ะ เรารู้จักการค้าภายในกันแล้วนะคะ ต่อมาเรามารู้จักการค้าภายนอกกันค่ะ การค้าภายนอกก็คือการค้าขายระหว่างอาณาจักรสุโขทัยกับอาณาจักรอื่นๆ หรือประเทศอื่นๆนั่นเอง ซึ่งในสมัยสุโขทัยนั้นมีการติดต่อค้าขายกับประเทศต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีน ญี่ปุ่น อินเดีย ชวา มาลายู อิหร่าน รวมไปถึงชาติอาหรับนะคะ ส่วนเส้นทางการค้านะคะ ในสมัยสุโขทัยจะมีสองเส้นทางด้วยกันนะคะ ก็คือเส้นทางทางบก จะมีเส้นทางจากสุโขทัยไปยังเมืองมอตมะ ตะนาวศรีและเชียงใหม่ และเส้นทางทางน้ำนะคะ จะเป็นเส้นทางจากอาณาจักรสุโขทัยไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสามารถออกไปสู่อ่าวไทยได้ค่ะ เรารู้จักการค้าภายใน การค้าภายนอก รวมไปถึงเส้นทางทางการค้า ทั้งทางบกและทางน้ำกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้เกี่ยวกับสินค้าส่งออกและสินค้านำเข้าที่สำคัญในสมัยสุโขทัยกันค่ะ ในสมัยสุโขทัยนะคะ จะมีสินค้าส่งออกที่สำคัญอันได้แก่ เครื่องเทศ ของป่า งาช้าง รวมไปถึงเครื่องสังคโลกค่ะ ส่วนสินค้านำเข้าก็คือสินค้าที่สุโขทัยไม่สามารถผลิตขึ้นมาเองได้ อันได้แก่ผ้าไหมนะคะ รวมไปถึงเครื่องประดับอัญมณีต่างๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยกันแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าในสมัยสุโขทัยนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะขอฝากคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยไว้ให้นักเรียนได้ดูได้ชมและได้ทำความเข้าใจกัน ก็คือคำว่าจะกอบหรือจังกอบ คำว่าตลาดประสาน เงินพดด้วงนะคะ สลีดพง ตระพังนะคะ เตาทุเรียงและเครื่องสังคโลกนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ